เอา ไอ้หนังหมา ไอ้บ้านเช็คเด้งเดี๋ยวอุ้ย อุ้ย เฮ้ย เอา ทิพหายแล้วเดี๋ยว เล่นกูแล้วไงเล่นกูแล้วไง งามไส้ไหมล่ะนี่ ทำไมวะ โอ้โหมาอยู่ในป่ามันในเวน เดี๋ยว ดับเครื่องก่อนดิดับเครื่องสตาร์ทใหม่เว้ยดับเครื่องสตาร์ทใหม่ สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะผมเอกโสทัศน์ครับวันนี้อยู่ใน วันของ MRX ฮะแล้วผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า แถวระยองมาบยางพรเนี่ยมันมีอู่วีโก้ดีๆไหมวะ ก็เลยมาที่นี่ครับเบิร์ดมาบยางพรเขาบอกว่ารถเขาเนี่ย400 ม้าทุกคัน400 ม้า400 โมไม่รู้แต่ที่รู้ตอนนี้เช็คเด้ง นะฮะแล้วผมอยู่ในรถคันนี้เปิดรายการโดยออฟโรด และนี่ครับผมอยู่กับวีโก้ ที่เป็นสายออฟโรด400 ม้า TF08 ครับไส้ใน MRX ครับท่านผู้ชม โอ้ยวิเป็นไงเล่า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  เจ็ดลูกแม่งยังเอาอ่ะ คันไม่แน่นอนอ่ะมึงเปลี่ยนคันแน่นอนอ่ะคันนี้บอกได้เลยกลิ่นแบบบึ้มบั้มมากเลยอ่ะ ไปดูไปดู ของจริงไว้คันนี้ไหม พี่น้องครับ ไม่ได้เด้งธรรมดาแล้วครับดับไปแล้วครับนี่ ดับไปแล้วนี่ ไอ้มาแล้วนี่ไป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  อันนี้ออกแบบขับสี่ โอ้ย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  โอ้ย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 แม่งดึงซ้ายดึงขวาไม่ได้ไม่ได้ปลดก่อน เช็คเด้งอีกแล้วนี่พี่น้องครับ แรงแต่เด้งเหรอ เด้งจริงก็เดียวนี่คุณเล่น ดับก่อน อะไรของมันวะ เด้งบ่อยไง พี่เบิร์ดครับ หายละอุ้ยสงสัยคัดจะหมด เดี๋ยวนี่ขวางมือ เด้งอีกแล้วครับ มันเด้งตลอดเลยครับ ไอ้ยามันบันพลือเร็วดิ เอ้ยเบิร์ดมึงอะไรเนี่ย โอ้ยตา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 ยยอมรับความแรงนะแต่รถเพิ่งเสร็จครับคันนี้ลูกละลายมาเบิร์ดเขาก็เลยเบิร์ดมายังพอนะ ระยองก็เลยจัดการเปลี่ยนเป็นลูกสูบ MRX ให้ แต่คลัตช์เนี่ย ยังครับ แต่รับรองได้สงสัยเปลี่ยนเพิ่ม <laughs> เพราะว่าม้ามันเยอะ ผมไม่กล้ากดเลยครับตอนนี้ ผมเป็นห่วงมากเลย กลัวจะเด้งกลางถนน โอ้ย ถึงแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย พออยู่หน้าอู่นะไม่เป็นเฮียอะไรเลยนะ ทีเมื่อกี้เด้งเอาเด้งเอา โธ่นี่เราต้องขึ้นแบบออฟโรด เฮ้ย เป็นไง ไอ้เบิร์ด แม่งเช็คเด้งตลอดทางเลยงามไส้
เอาก็ บอกให้ขับคันนู้น400 ม้าคันนี้มันเพิ่งทำเสร็จยังไม่ทันทำอะไรเลยพี่
ไอ้ห่าเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้งนี่รถหรือจิงโจ้เนี่ย
ก็พี่กระโดดเอาไปผมยังไม่ได้ทันขับเลยประกอบเสร็จเพิ่งเอาไปเครื่องเสร็จยังไม่ทันทำอะไร
ก็เห็นว่าเครื่อง MRX โบ08ก็อยากจะลองแต่แม่งแรงแรงแรงเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวเด้งเดี๋ยวเด้ง แต่แม่งแรงดีว่ะ
แรงน้ำหนักถ้าไฟมันเด้งก็คือมันเพิ่งประกอบเครื่องมาเนี่ยมันน่าจะมีสายไฟแต่ผมรู้แล้วล่ะ
ไม่ครบเหรอ รู้แล้ว
รู้แล้วล่ะแต่ผมวางงานพี่
โอ้โหงามไส้กูว่าแล้วไอ้ห่าทำไมมันเด้งมันเด้งกูเลยไม่ได้แรงม้า400แบบเต็มๆเลยแต่ก็รู้ละว่าแรงสวัสดีครับเบิร์ดสวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีครับโอ้โหนี่ไม่ได้มาเยี่ยมเยียนน้องนานมากกี่ปีแล้วไม่รู้เนี่ย
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ โอ้ 2 ปีน่าจะเกือบ 3ปี 3 ปีครับ
2ปี 3ปีแล้วนะ ตั้งแต่สมัยลิ้นจี่เลยนะที่มาทำกันอ่ะ
ใช่ลิ้นจี่สมัยวิ่งคันนี้อยู่
แต่คันนี้เนี่ย
คันนี้อยู่
ซากอารยธรรมเขาอยู่นี่
โอ้ใส่เครื่องวิ่งได้เลยนะเนี่ย
ก็มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วรถไม่ได้เป็นไรเนี่ย
ใช่ครับ
<laughs> บ้าแล้วใส่เครื่องวิ่งไม่ได้มึงต้องปิดอู่แล้วแหละ นะฮะท่านผู้ชมครับอย่างที่พาดหัวไว้ว่าวีโก้แถวระยองมาบยางพรมีเจ๋งๆปะวะ นี่
<laughs>
เขาพูดถึงวีโก้ต้องพูดถึงเบิร์ดเลย ก็ยังยืนยันและอยากยืนที่จะทำวีโก้อยู่เพราะว่าเราโตมาจากทางนี้
ใช่ครับก็ลูกค้าแบบรถรุ่นอื่นเขาไม่ค่อยมีให้ทำพี่
ทำไมอ่ะ
นะ ก็ทำลำไหนนี่ไงเขาคิด
เฮ้ยจูน 4J3 เป็นไหมเนี่ย
เป็นครับ
เอาเป็นนะจูนเป็นนะ
ครับ เป็นครับ
นึกว่าจูนไม่เป็นถึงทำวีโก้ สบายทำได้หมด
ทำได้หมด ใช่ครับ นิวจงนิวจูนได้หมด
และที่นี่เขาเป็นตัวแทน MIX แบบจังๆอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะมันก็ใช้มาตลอด
ครับ
นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันก่อนเฮ้ยขยายอู่หรืออะไร
ครับ ใช่ครับมีสองอู่ติดกัน
นี่ก็คือตรง
อันนี้ก็อู่ผมครับ
แต่อยู่ที่เดิมเนาะ
อยู่ที่เดิมครับ
เห็นบอกว่าที่นี่วีโก้จะเจ๋งๆหน่อยเขาบอกว่า MIX หมดเลยเหรอ
ครับ ครับ
บ้าไหนมันยังไงวะไหนคันไหนบ้างนี่
อันนี้ก็400ม้าเหมือนกันคันนี้ 2,500
อะไร สภาพรถเนี่ยนะ400มาเอาดีๆ
ใช่ก็ดีๆโอ้ก็ไปจูนมากราฟก็มีไดโน่ก็มี
นี่มันมีบันไดข้างอยู่เลยนะเบิร์ดนะ
ใช่ เพื่อให้ขับคันนี้แต่ว่าพี่มาถึงปุ๊บกูอยากขับออฟโรด
เราก็แหมเราสายแคมป์อยู่แล้ว เดี๋ยวนะ
ครับ
ออฟโรดก็400นี่ 400
ครับ อันเนี้ยถ้าจูนใหม่400กว่าแน่นอนเพราะว่ามันเป็นใช่มันเครื่อง
ก็ 400 กว่าเลยเหรอ
3,000 อันนี้เครื่อง 2,500
อ๋อคือ2,500 400 เอาคันนี้ก่อน
ใช่ ใช่
2,500 400ม้ารถแบบโหรถบ้านจริงนะเนี่ย
สี่ คันนี้พี่เคยขับแต่ขับดี
เคยด้วยเหรอ
เคยนานแล้วแต่ว่ามันมาเปลี่ยนยงเปลี่ยนยางใหม่คันนี้ไรข้าง
เหรอ มีอะไรอ่ะ400 ม้า200ม้า
ก็ F5 เดอินเตอร์ปั๊มยงหัวฉีดแล้วก็กล่อง ECU
ไม่ใช่
นะ
ไม่มัน
กาวเดิม
ชุดไฟเดิมป่ะเนี่ย
ชุดไฟเดิม
เอาเดี๋ยวนี้ชุดไฟเดิมก็ทำบ้านๆ400เลยเหรอ
ใช่ผมจูน400-500หมดแล้ว
หุ้ย
จริง
อะไรวะผ่านไปแค่3 ปีเอง เมื่อก่อนนี้ไม่ได้นะเบิร์ต
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งชุดไฟดีแม็ก
F55 ยังไม่ถึงเลย เอาเหรอ
ใช่ครับ
ไหนมันมีเคล็ดลับยังไงไหนบอกพี่หน่อยดิ
มันอยู่ที่ไฟจูน กับ
ไฟจูนอย่างเดียวเหรอ
เทอร์โบ ใช่กับเทอร์โบแล้วเราก็ไล่หัวฉีดหา
เมื่อก่อนเนี่ยนะอ่ะว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมฮะ
ครับ
คืออย่างงี้สมัยก่อนอะวีโก้ยุคแรก
ครับ
แม่งต้องมีทั้งกล่อง SCV
ครับ
ต้องมีกล่องสารพัดกล่องอยู่ในเก๊ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้
มีกล่องพ่วงหนึ่งใบเพื่อจูนเก็บให้น้ำมันมันเนียนแล้วก็สองเรา remap ปลดแรงดันได้
อ๋อ
ครับ
ต้องใส่ SCV แต่งอะไรพวกนี้อีกไหม
ใส่มันก็ถามว่าถ้าเป็นหัวฉีดที่โตๆมากๆก็จำเป็นต้องใส่
แล้วอย่างเงี้ย
อย่างนี้ไม่ต้องใส่ครับ
ก็คือ SCV เดิมได้เลย
ใช่จูนแรงดันก็ 4.7 นอนครับหัวฉีดโต
ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว อ๋อ
ใช่พอหัวฉีดใหญ่แรงดันมี บูทได้แรงม้าก็มีถ้าเราปลดขาดในกล่องหลักได้
นี่ก็คือไฟจูน
ครับ
ถูกไหมเอาแล้วงบประมาณในการทำต้องแพงไหมฮะแบบนี้
ใช่ครับ
นี่ MRX ป่ะต้องถามก่อน
อันนี้มีชุดแคม MX ครับผม
อ๋อใช้แคม ARX ด้วย
ใช่ครับมีแคม MX
แต่ลูกก้านอะไรอย่างงี้ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ
ยังเป็นกาวเดิมครับ
ก็คือไม่ได้รื้อเอาแค่ฝารื้อฝาบนเฉยๆ
ไม่ได้รื้อ ใช่ก็รื้อพว
ไอ้ฝาวาล์ว
กแคมพวกสปริงวาล์วพวกนี้ครับผม
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองครับ
400เท่าไหร่ครับ
คันนี้จบไป400ถ้วนเครื่อง 2,500
ทำไมเราไม่เอารถคันนี้ออกไปตั้งแต่แรกวะ
ใช่
ฮะ
ขับดีแล้วดูดถนน
ดูดเลย
ดูด
ดูดถนนนี่เหมือนดูดม้าไหมวะ
ก็ท้องมันน้อยรถก็ลงพื้นกว่า
ไอ้แค่เหี้ยท้องอีกแล้ว
ใช่ว่าทำ แบบเนี้ยคือ torque น้อยรถจะลงพื้นกว่าแล้วมันจะขับนิ่งกว่า
เบิร์ดอธิบายคำว่า torque ให้เพื่อนๆฟังหน่อย torque กับม้าอันไหนดีกว่ากันเอา
ผมว่าม้าดีกว่า
ม้าดีกว่าม้าคือกำลังเต็มที่
คือ ใช่ครับ
ความเร็วสูงสุดคือมาอย่างม้า
ใช่ครับ ใช่ครับ
torque นี่คืออะไร
torque ก็คือเป็นแรงบิด
แรงบิดก็คือง่ายๆอารมณ์แบบเวลาเราไปนั่งรถ
อ่า อ่าครับ
แล้วพอกดมาแล้วแม่งดึงอ่ะมืด
ครับ
ไอ้เหี้ยรถแรง
ใช่ยังมดแต่งตัวอยู่เลย
แต่จริงๆนั่นแหละคือ torque
ครับ
นี่คืออะไรใช้งบประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็อยู่ประมาณ100,000
100,000 400
แต่ว่ามีกล่อง ECU ด้วยนะ
อ๋อได้ครบเลยใช่ไหม
ได้ครบได้ remap ได้กล่องได้เทอร์โบได้ปั๊มโยงได้หัวฉีด
ก็คือทั้ง remap แล้วก็มีกล่องพ่วงด้วย
ใช่แต่รถเขาทำมาบ้างแล้วเราก็อันนี้ใช้ได้เราก็ไม่เป็นไรแต่นั้นใช้ได้ก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปครับอย่างรถมีเทอร์โบมาแล้วมีอินเตอร์มาแล้ว
ไม่ต้องเปลี่ยน
ผมขอแค่กล่องหัวฉีดก็30,000 บาท
โอ้ยถูกได้ cam MX ป่ะ
ครับก็จูนได้แล้ว
cam อ่ะ
ครับ
ของ MX อ่ะ
ก็ได้นะครับผม
เอาได้ด้วย
ใช่ครับมีกล่องมีอะไรแค่นี้ครับหัวฉีดก็ 30,000 กว่า
อ่ะ ไม่แพง ที่นี่ไม่แพงครับที่นี่ทำไม่แพง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูรถแบบ torque เยอะๆบ้าง อันนี้ torque อะไรนะ400เอ้ย 700
ใช่ ครับ
อันนี้ torque อะไร
คันนี้เหรอโอ้คันนี้ยังไม่ได้ไปจูนเลยยังไม่ได้ติดเครื่องเลยเพิ่งทำเสร็จ
ฮะ ประมาณว่า
ประมาณก็ต่อท้องพันอยู่แล้วครับผม
เพราะว่ารถมันสภาพรถแข่ง torque พัน
ใช่ครับ 1,000
torque พันนี่ม้าต้องเท่าไหร่
มาก็ วางแผนไว้ประมาณ500บวกนะ
500บวกจาก torque พัน
ใช่ครับ
นะครับผมท่านผู้ชมฮะ
เพราะรถมันเป็นเครื่องใหญ่
อันนี้เครื่องอะไรวะ
รีโว
เอาว่ะก็รีโวนี่ว่ะ
ชุดไฟเดิม แต่ข้างในก็
เขาก็
MX หมด
ทั้งตัว
ทั้งตัว
เขาฮิตกันหรือไง
ก็
ไอรีโวชุดไฟเดิมเนี่ย
ผม คือตอนเนี้ย ถ้าเป็นรีโวชุดไฟเดิมเนี่ย คือเขาเรียกว่าพวกผมเล่นอยู่ลูกอ่ะ
เขาวิ่งเลขตัวเดียวนะอย่างบอลน่ะ
ใช่
ของตันน่ะ
ใช่ครับ
นั่นเลขตัวเดียวนะ
ครับ
แล้วอย่างเบิร์ดออกไปอ่ะ
ก็โอ้ไปตั้งทรงขอ15ก่อนแล้วกัน
15 วิมึงเข็นเข้าไง
10.5 พอ ก็อยากให้วิ่ง 10.2 นะแต่ว่า
อ๋อ 10
มันเป็น รถเครื่องตัวแรกที่เราเพิ่งทำไปเรายังไม่มีทรง ใช่แต่ว่าถ้ามุติเราได้จู dyno เสร็จปุ๊บเราดูกราฟดูอะไรเนี่ยเราจะตอบได้เลยว่ารถมันจะวิ่งประมาณไหน
ในความรู้สึกของเบิร์ต
ครับ
เป็นช่างสายวีโก้มานาน
ครับ
อันนี้พี่ถามเอาความรู้
ครับ
ชุดไฟมีผลกับเวลาจริงไหม
จริงครับ
เห็นไหม
อย่างที่ใช้ชุดไฟปีเก่าเนี่ยคือ รถมันไม่ค่อย drop แต่ก็ drop นะไล่ยากเหมือนกันยากเหมือนกันครับแต่ว่าพอมันเป็นพวกไออาร์ตปีใหม่ๆเนี่ยคือเซ็นเซอร์มันเยอะขึ้นอะไรเยอะขึ้นรถที่เป็นใหม่ๆเนี่ยเราก็ต้องไปหาวิธีปิดมันให้ได้ประมาณเนี้ยครับมันก็ต้องพัฒนากันอีก
อ๋อ อ๋อ สตาร์ทได้ไหมครับเนี่ย
คันนี้ยังติดเครื่องไม่ได้เดี๋ยวรอบหน้าก่อน
อ๋อที่ติดเครื่องไม่ได้ ได้
ได้ครับเพราะว่าเพิ่งใส่ทำสายไฟเสร็จเดี๋ยวให้ขับเลย
รอบหน้าก็ไม่ขี่ลองดูแล้ว ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ถ้าขับเปลี่ยนล้อด้วย
เดี๋ยวให้ร้อน
ก็มึงบอกเบรกไม่อยู่กูไม่ขี่หรอกจะบ้าเหรอไอ้ชาเบรกแม่งมึงอยู่ดู เออ
แต่สวยผมชอบทรงรีโวทรงแล้วรถมันหล่อ
นี่ไง เอาแล้วทำไมไม่คันนู้นมันวีโก้อะ
เอาคันนู้นมันหมดยุคไปแล้วเราก็ไว้ทำได้ไล่ลูกค้าได้เพราะว่ามันเฉยๆแล้วเดี๋ยวนี้แล้วทำรถแข่งแบบนั้นเนี่ยมันไม่มีใครแล้วตอนนี้ในชลบุรีไม่มีใครแล้วอ่ะมีพี่โอ๊ตกับไอ้หลังวิ่งอยู่2
อ๋อ เออ อืม
คน
โอ๊ตมันโอ๊ตไหนโอ๊ตทีโออ่ะ
ทีนโอเขาทำนิวเชฟ
ทีโอก็ทำเชฟ
นะแล้วก็ซีไอ้หลังก็วิ่งอยู่มี2
หลัง หลังก็วิ่งอยู่
คันนะตอนนี้ที่วิ่งกันอยู่
เออ
ใช่
เอาเราเลยปลดซะ
ก็ทำคันนี้ก่อน
แล้วก็เอารีโววิ่งปีกับวีโก้ก็ได้นี่พูดถึงถ้ามัน
ได้ครับก็ทำให้มันเสร็จก่อนก็ไปวิ่งได้
ไม่มีคำว่าเสียเปรียบนะ
ใช่ครับไม่มีคำว่าเสียเปรียบ
เพราะโอ้โห แม่ง400-500แล้วอะ
โอ้ทุกวันนี้รถ รีโวชุดไฟเดิมแรงครับ
อย่างเช่นตอนนี้ก็ประกอบเครื่องตัวนี้อยู่เหมือนกันนี่คือ MX ทั้งตัว
ใช่ไม่เหมือนกันครับ
นะครับท่านผู้ชมฮะ มันเป็นเครื่องของวีโก้
ใช่ข้างบ้านอีกคันหนึ่ง
อ๋อนี่คืออะไรของ MX บ้าง
ก็มีก้านกับลูกสูบ MX
ก้านกับลูกสูบ
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่แล้ววีโก้ก้านเขาใหญ่อยู่แล้ว ก็ยังใช้
ใช่ครับ
MX อยู่
ยังใช้ MX อยู่ครับ
เนื่องจากว่าให้มันทำไมฮะ
แข็งแรงกว่า
อ๋อ
ผิวกว่า
เบากว่าไหม
ใช่เบากว่าของเอ็นรถครับแล้วก็ลูกสูบมันเป็นไซส์100แล้ว
อืม
ขยายไซส์ก็เป็น97มิลก็ MX ได้เลย
MX ได้เลย
ใช่ครับ
อย่างนี้เซตหนึ่งประกอบแบบนี้นี่คือเครื่องซิ่งทั้งตัวเบิร์ตทำอยู่เท่าไหร่
ไม่ต้องซื้อ ซิ่งทั้งตัวก็ถ้า
แคมด้วย
ฝาสูบไม่เสีย ปั๊มน้ำมันเครื่องไม่เสียก็ตกอยู่ประมาณ 50,000 บาท
ไม่แพงนะ
ครับแต่ว่าอ c เซสซอรี่อ่ะมันจะมีอย่างนี้พอประกอบเครื่องเสร็จปั๊มน้ำมันเครื่องเสียก็โดนละ 4,000
อืม อืม อ๋อ
หลอดวาล์วสึกก็โดนละทำหลอดวงหลอดวาล์วเจียบาก็เป็นหมื่นละ
เอางี้ถ้าทำด้วยไปเลย
ทำด้วยไปเลยทั้งหมดก็ 60,000 กว่าถึง 70,000 ครับ
ก็ไม่แพง ที่นี่เราทำอะไรบ้างอ่ะเห็นมีเครื่อง test หัวฉีดด้วยอ่ะดูสิ
ก็ทำพวกซ่อมหัวฉีดเทหัวฉีดครับ
นี่เขามีหมดนะเขามีหมดนะไม่ต้องเข้าไปอยู่ข้างนอกเราอ่ะ
ครับ ครับ ครับเข้าไปเดี๋ยวไปเหยียบ
นี่แหละนี่แหละ
ครับ
อ๋อทำหัวฉีดด้วย
ใช่ครับ
โอ้อย่างนี้หาเองทำเองได้หมดเลยเด็
ทำได้หมดครับก็เป็นติดกล้อง ECU อะไรพวกนี้ครับก็ตัวแทนจำหน่าย ECU ติดกล่อง
ติดกล้อง อ๋อคุณนึกว่าเดี๋ยวนี้ ECU ทำกล้องด้วย
เปล่าก็
อ่ะแล้วเราเริ่มต้น
ตัวแทน
remap เท่าไหร่ที่นี่
ก็เริ่มต้นรถ standard เลยก็ 3,500 ครับ
โอ้ราคามาตรฐาน
มาตรฐานครับส่วนรถที่มี เทอร์โบมาหัวฉีดมาอะไรพวกนี้ก็จะเพิ่มตั้งแต่
อืมอืม
4,500 ถึง 7,500แล้ว
แล้วแต่ step ขึ้นมา
แต่ step ความยากง่าย
รับผิดชอบกันยังไง
รับผิดชอบกันยังไงก็ ถ้าเปลี่ยนอะไรกับผมทุกอย่างจูนฟรีตลอดแต่ถ้าเปลี่ยนที่อื่นมา
อืม
up เพื่อจะจูนใหม่ก็คิด 1,000 บาทค่าดูแล
เออถือว่าดูแลกันไป
แค่นั้นเอง ถือดูแลกันไปไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยพี่ผมไปเปลี่ยนเทอร์โบร้านนี้มาแล้วพี่จะไม่จูนให้คุยกันตรงๆเลยเดี๋ยวจัดการให้ได้หมดครับ
เออ
ไม่ใช่ปัญหา
กันเอง
กันเองก็ 1,000 บาทค่าแก้ไฟแก้อะไรนิดหน่อย
อืม
เราให้โอกาสทุกคนครับไม่ใช่ว่าปิดกั้นว่ามาถึงปุ๊บเฮ้ยมึงไปเปลี่ยนที่อื่นมาไม่กูไม่รับแล้วไปเลยไปเปลี่ยนหัวฉีดที่อื่นมาอ่ะอย่างเราทำหัวฉีดของพี่เบิร์ดราคาแพงเกินไปก็ไม่เป็นไรครับไปทำที่อื่นมาเดี๋ยวผมจูนให้
เฮ้ยถือว่าโอเคนะ อ๋อ แล้วเดี๋ยวมาจูนให้
ใช่จูนให้ได้หมดครับ
จบ
ครับ
แต่เขาจะรับประกันหัวฉีดคุณไม่ได้แล้วนะ
ใช่ไม่ได้แค่นั้นเอง
แต่ถ้าทำที่เนี่ยเขาก็รับไงแต่ถามว่าคุณทำที่อื่น
ใช่ครับ
เราแพงไม่เป็นไรคุณทำที่อื่นมาเราก็จูนให้แต่ผมไม่รับประกันหัวฉีดเพราะว่าไม่ได้ทำที่เรา
ใช่ครับ ใช่ ใช่ อย่างเทอร์โบเนี่ยถ้าไปติดตั้งที่อื่นมาเสร็จปุ๊บมันรั่วมันซึมมันรอรอบเนี่ยแล้วมาหวังให้เราแบบเฮ้ยพี่จูนให้มันติด boost ไวหน่อยอันนี้ก็คุยกันไม่ได้เหมือนกัน
เพราะมันคนละที่กันสเปคมันคนละแบบ
ใช่ คนละที่กันแต่ว่าถ้าให้เรามาทำให้เลยปุ๊บเราจะไล่ให้หมดเลยตั้งแต่ว่าเฮ้ยอันนี้มันช้าใช่ไหมเดี๋ยวลองเปลี่ยนใบดูอะไรดูเราสามารถเปลี่ยนพลิกแพลงเอง
อืม อือ อือ
อย่างหัวฉีดเราทำมาเสร็จปุ๊บปอนต่ำปอนสูงเราทำเอง
ครับ
แต่ว่าทำที่อื่นมาเสร็จปุ๊บอ้าวไม่ได้ test ขันใส่บ้างปอนต่ำปอนสูงมาอย่างเงี้ยแล้วให้มาจูนแล้วจูนไม่ได้เงี้ยมันก็ต้องรื้อทำใหม่รอบหนึ่งซึ่งคุณก็จะเสียเงิน2รอบ
โทษเราไม่ได้
แต่ถ้ามาปุ๊บผมรับผิดชอบหมด
นะครับ เพราะที่นี่มันจบได้หมดของอะไรเขามีทุกอย่าง
ใช่ครับ ใช่ครับคลัตช์เคิร์ดอะไรผมมีหมดเครื่องกลึงเครื่องอะไรมีหมดคลัตช์เคิร์ดมีปัญหาปรับได้หมด
นะ เครื่องบิลลิ่งเครื่องกลึงมีหมดอ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านสนใจตรงนี้อยู่ตรงไหนฮะ
ใช่ครับ อยู่ถนนมาบยางพรครับ ถ้ามาจากบ่อวินก็อยู่ขวามือ
ขวามือ
เลยวัดมาบยางพรมานิดนึง
หรือติดตาม Facebook ใหม่
ครับ Facebook เก่าบินไปแล้ว ก็เบิร์ดเคดีมาบยางพร
มีขึ้นให้
ชื่อเดิม ใช่ครับ
เรามีขึ้นให้หรือจะโทรมาคุยกันก่อน
ครับ ก็ 066-141-3334 ครับ
นะครับผมก่อนจะจากกันไปวันนี้ครับฝากไว้ด้วยฮะน้องชายคนนี้ผมเชื่อได้ว่าคุณภาพเนี่ย คับแก้วจริงเคยทำวีโก้ให้ผมไปหนึ่งตัว
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่
ครับ
ปกติเลยไม่เคยทำอะไรเลยเพราะว่ารถคันนั้นเขาจอดไว้เฉยๆ
ขายไปแล้ว
โอ้ยชิบหายแล้วจะมีอะไรดีบ้างเนี่ยเฮ้ยจริงฝีมือดีฝีมือดีกับเบิร์ตคนนี้นะฮะเบิร์ตบ้านยางพรเหมือนเดิมเหมือนเดิมน้องเหมือนเดิม
ยังคิดถึงพี่เสมอโอ้ ครับ
นะขอให้ร่ำรวยนะ
ครับขอบคุณมากพี่ครับครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณเบิร์ตมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ